ช่วงจำอวดหน้าม่านสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงจำอวดหน้าม่านสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตครับ เบียดทำไมมันร้อน
ที่ตั้งกว้างนะ
เบียดนิดเบียดหน่อยไม่เป็นไรหรอกมีประกันอยู่
โอ้ ไม่ใช่รถเบียดกันแต่แกไม่ อะไรหนาเนี่ย
นี่พวกไหนเนี่ย
มันจะมาเกาะเสื้อทำไมเนี่ย
จะล่วง
เว้ย
วันนี้ฉอยเรื่องอะไรวันนี้
เบียดจะนึกไม่ออกแล้ว
มีเรื่องหรือยังล่ะ
ยังนะดิ
ลงไปหาเรื่องข้างล่างไป
ถ้าคนดีนะไม่มีเรื่องหรอกนอกจากพวกเมา
เฮ้ยงั้นร้องเรื่องเมาเลยดีกว่างั้นนะเมา ดีไหมดีไหม
เอาไหม
เมา
เมาดีดี
เมา
นะเอาเรื่องเมานะ
ทำไมนะ
เออ วันนี้จะเล่าเรื่องความเมา ไอ้เรื่องเมาเนี่ยมันมีมากมาย
บางเมาอย่างนั้นบางเมาอย่างนี้ มีเมาดี มีเมาร้าย
บางเมาเรียบร้อยไอ้บางก็เมาร้อนรนไอ้บางก็เมาเหลือล้นไอ้บางก็เมาไม่เท่าไหร่
บางคนเมาขึ้นรถบางคนก็เมาลงเรือบางคนก็เมาขึ้นบางคนก็เมาล่องตาย
เฮ้ย อะไรของแกเนี่ย
แล้วมันเข้ากรอนไหมล่ะนะ
เมารถเมาเรือเขาเรียกว่าเป็นลม ดมยาดมประเดี๋ยวก็หาย
ยาดมหายเหรอ
ไม่ใช่ยาดมหายเราละหายจากเมา
ถ้าหากเมาเหล้า เมากัญชา ดมยาดมเป็นตะกร้า ก็ไม่หาย
เป็นคนละอย่างกัน
ยาดมว่าอะไรเป็นตะกร้า บางคนก็ไม่เมาเหล้ากลับมาเมารัก พวกนี้เมามากๆมักจะร้องไห้
นี่เขาเรียกความรักทำให้มัวเมา ก็แล้วพวกเราจะไปเมากันทำไม
บางคนเมารักแล้วก็เมาลึก ผิดหวังจะโดดตึกลงมาตาย
โอ้ยก่อนจะโดดลงมาจากตึก ก็ขอให้นึก อะไรสักหน่อยได้ไหม
มองลงมาข้างล่างไอ้ที่มันกว้างมากๆแล้วมองดูคนรักของเราว่าอยู่ตรงไหน
ถ้าเห็นคนรักแค่ตัวน้อยๆให้รู้ว่าปัญหาย่อยๆไม่ใช่เรื่องใหญ่
แก้ได้
ไอ้ที่กว้างๆนั้นยังมีของที่เรายังไม่ได้มองอีกตั้งมากมาย
สถานที่โรงกว้างที่เห็นนี้อาจจะมีของดีอีกตั้งมากมาย
แต่หากว่าเมากัญชาเนี่ย พวกนี้ เห็นหมาตัวเท่าควาย
พวกเมากัญชามักจะตาขาวไม่ค่อยมีเรื่องไม่ค่อยมีราวเราสบายใจได้
มันไม่เหมือนกับ เมาเราไม่มีเรื่องไม่มีราวกับใคร
ถ้าเมากัญชาแล้วนั่งยิ้มทั้งวัน หัวเราะดังลั่นไม่มีอันตราย
นี่ถ้าเมากัญชากันทั้งประเทศ คงจะไม่มีเหตุฆ่ากันตาย
ไอ้เขตปลอดอาวุธที่พวกเราเห็น จะต้องเปลี่ยนเป็นเขตปลอดแหกไป
ตาขาวไง
ขาวกลัว
เห็นหมาตัวเท่าควายเลยใช่ไหม
เมากัญชาเนี่ยตาขาว แต่ถ้าเมาเหล้าแล้วมันใจร้าย
ใช่
แต่ว่าพวกเมาฝิ่นนี่ก็รอบคอบ พวกนี้ชอบแบบสบายสบาย
แบบสบายแบบก็สบายถ้าเมาสามคนสามอย่างไปด้วยกัน ลองคิดดูสิมันว่าจะเกิดอะไร
ฝ่ายไอ้คนละที่เมากัญชา ก็เดินนำหน้าสองคนไป
ไอ้เมาฟินเดินกลางไอ้คนหลังเมาเหล้าสามคนย่างก้าวไปเจอกองขี้ควาย
ไอ้คนเมากัญชาใจเย็น เหลือบมองเห็นว่าเป็นหมวกใบใหญ่
แล้วไอ้คน เมากัญชาก็ก้มลงจับ มับเข้าให้
พอรู้ว่าขี้ควายก็ไม่บอกพวก เลย บอกหมวกมันขาดใช้ไม่ได้
โอ้ยไม่เป็นไรแค่หมวกขาด ถึงหมวกจะขาดเราก็ซ่อมได้
ไอ้คนเมาฝิ่นก็เลยก้มลงจับ มับรู้ว่ากองขี้ควาย
เลยบอกว่าเฮ้ยหมวกมันขาดมาก มันคงจะยากที่จะแก้ไข
ไอ้คนเมาเหล้าใจร้อนบอกเฮ้ยไม่เห็นจะยากนี่มันขาดมากก็จะเอาไว้ทำไม
ถ้าหมวกมันขาดก็อย่าเอาไปเด้
ทำไม
ว่าแล้วก็เตะขี้ควายกระจาย
ไอ้ที่พวกเราร้องให้ท่านฟังหลายเมาหลายอย่างแตกต่างกันไป
จะเมาดีหรือไม่ดีก็เรียกว่าขี้เมาอ้าวก็แล้วพวกเราจะไปเมากันทำไม
บางทีผัวนั่งกินเหล้านั่งเมียแล้วก็เข้าไปด่าให้
แม้กินเหล้าได้ทุกวี่ ได้ทุกวัน นี่ตะบี้ตะมันนะกินกันอยู่ได้
พอกินเข้าไปแล้วก็ทำหน้าเบะไม่อร่อยนะเซ่จะกินเข้าไปทำไม
โอ้ยนี่แกไม่ต้องมาพูดมาก
ผัว
รู้ไหมว่าเหล้ามันกินยากแค่ไหน
กว่าจะดื่มเข้าไปสักเอื้อกรู้ไหมว่าแทบจะกระเดือกเข้าไปไม่ได้
มันทั้งบาดคอมันทั้งขมลิ้นรู้ไหมว่ามันกินยากแค่ไหน
โอ้ยเหล้ามันกินยากกินเย็น แกเห็นใจฉันบ้างไหม
โอ้ยกินยากเห็นอยู่ชัดๆแล้วแกจะเฝ้ายัดมันเข้าไปทำไม
สุดท้ายก็ทะเลาะกัน เพราะว่าเรามันเป็นน้ำเปลี่ยนก็นิสัย
คนเคยใจเย็นกินเหล้าก็ใจร้อนแถมยังบั่นทอนร่างกาย
คนคิดว่าพอเหล้าเข้าปาก ความยากก็หายไป
จริงๆแล้วมันเมาแล้วคิดมากแท้จริงความยากยังไม่ได้หาย
ทั้งเหล้ากัญชาและก็ยาฟิน เราจะไปกินน้ำมันทำไม เอชา เอชา ชาชาชาหน่อยแม่เอ
วันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องเมา
ครับเมาดีกว่า
จะเมาแล้วก็ช่างดีที่สุดคืออย่าเมา
อย่าเมาอย่า
เมาอย่ากินเพราะเมาไม่ดีสั่งยัง
ยัง
เขาถามว่าเหล้าอะไรปวดหัว
เหล้าเพียวเหล้าขาวเพียว
ไม่ใช่ไม่ใช่
เหล้าอะไร
เหล้าไม่รู้เรื่อง
ปวดหัวแล้วเนี่ยปวดหัว
เหล้าอะไรมันน่าเบื่อ
เอาไว้สัปดาห์หน้านะครับผม
เราอย่าไปขัดกันเราอาชีพเดียวกันเนี่ยเราควรจะส่งเสริม
ลอง
มา
เหล้าอะไรน่าเบื่อ
เนี่ยแล้วเราก็รับเลยรับเขาเดี๋ยวก็หาเอ้า
เดี๋ยวลาหมดเอาไว้
มา
ลาไปเถอะ
วันนี้เวลาหมดซะก่อนแล้วแฟนๆคุณพระช่วยมาพบกับจำอวดคุณพระแบบสดๆในงาน Workpoint Festival นะครับ
อ้าว
สัปดาห์หน้าครับพบกันครับคุณพระช่วยสัปดาห์นี้สวัสดีครับ
อะไรหนาเนี่ย
แล้วพวกไหนเนี่ย
มันจะมาเกาะเสื้อทำไมเนี่ย
จะล่วงจะล่วง
จะล่วงเป็นคนหรือเป็นมะม่วงสุกเนี่ยจะล่วงเฮ้ย เดือนก่อนไปที่เชียงใหม่ก็เมา
เหรอเอ้า
เมาอะไร
เมาเครื่อง
โอ้แกก็กินเครื่องเอาไปไงเนี่ย
กินก็ ปีกติดคอบ้าไง กินเครื่องแล้วเมา ก็เลยทำไงกลัวแห้งก็เลยนั่งอีกเที่ยวนึง
เป็นไงฮะ
ถอนคนชั่วหน่อย
ถอนเมา